ค่ะ วันนี้น้องๆบอกว่าเอ๊ะมาทำอะไรกันนะคะ วันนี้พวกพี่ก็เป็นตัวแทนนะคะมาจากสมาคมเพื่อนชุมชนค่ะ ที่จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการดีๆนะคะ เป็นโครงการที่จะเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ก้าวสู่ทักษะแห่งอนาคตเป็นปีที่ 2 ค่ะเรียกง่ายๆว่าเราอยู่ชั้นม.5 ม.6 นี่แหละ แล้วก็เราจะมาแนะแนวนะคะ ในเรื่องของการเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ต้องบอกว่าก็จะมีคณะในดวงใจของแต่ละคน ว่าอยากจะเรียนคณะอะไรแบบไหนสาขาที่ไหนนะคะหรือใครที่บอกว่าเอ๊ะกำลังลังเลอยู่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรที่ไหนดี ต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีมากๆ ที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจ แล้วก็ทราบถึงปัจจัยข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น เราอยากเรียนนะคะครุศาสตร์มศว นะคะต้องบอกว่าเขามีหน่วยกิตอะไรบ้างนะคะเขาต้องเรียนกันยังไง กี่เทอม โอ้โห พล็อปเชิญค่ะ <laughs> นะคะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของปัจจัยสังคมเพื่อนนะคะค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ไงบ้าง ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะให้น้องเนี่ยได้ทราบหมดเลย เพราะว่าเราจะมีนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆตัวจริงเสียงจริงแนะแนวที่มาจากมหาวิทยาลัยนั้นๆด้วยนะคะกว่า 50 มหาวิทยาลัย และเราได้รับเกียรติอย่างสูงนี่เลยนะคะจากพี่โอมนะคะค็อกเทลทำไมถึงต้องเลือกพี่โอมเข้าสู่โครงการนี้ เพราะว่าเป็นบุคคลที่เก่งรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงนี่ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นนักธุรกิจเป็นอาจารย์ด้วย เป็นวิทยากรด้วยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะมาเป็น guideline แนะแนวในเรื่องของการประกอบอาชีพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเรามีพี่เอ็มด้วยนะคะธีรยาค่ะ ก็จะมาในเรื่องของการเทคนิคการบอกอาชีพที่ใช่ว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้าง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ เราจะจัดขึ้นในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ในวันที่ 6 ตุลาคม ซึ่งอาจจะตรงกับกีฬาสีใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็คืออยากให้น้องเนี่ยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งลงทะเบียนไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีคำถามนะคะ ก็สามารถส่งคำถามไปก่อนได้ ดูไลฟ์ดู YouTube ย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวพี่โอฟาเนี่ยจะมี VTR นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกันด้วยนะคะ เป็นข้อมูลที่จะได้เห็นภาพกันแบบว่าชัดมากยิ่งขึ้น ขอเชิญ VTR ได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ VTR หน่อยค่ะ อันนี้คือเป็น VTR นะคะ ภาพประมวลของในบรรยากาศของปีที่แล้วด้วย อย่างที่บอกเลยเชื่อว่าเรามีหลากหลายมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็หลากหลายสาขาด้วย หนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสาขาที่เราอยากจะไปเรียน หรือนะคะภาพหน้าจอสักครู่นี้อาจจะยังไม่ใช่สาขาเราไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าในโครงการนี้เนี่ยมีครอบคลุมมากๆนะคะ ยิงคำถามได้ถามคำถามได้เลยนะคะ อยากจะถามเรื่องอะไร คือเราสามารถที่จะให้น้องเนี่ยได้เข้าลึกถึงข้อมูลมากยิ่งขึ้นค่ะ และณโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีพี่ติ้วจากสมาคมเพื่อนชุมชนค่ะ ที่จะมากล่าวเปิดงานนะคะ ถึงโครงการดีๆแบบนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ติ้วได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ครับกราบสวัสดีท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็น้องๆนักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนวัดป่าประดู่วันนี้นะครับ วันนี้ทีมสมาคมเพื่อนชุมชนนะครับ พวกเราดีใจมากที่ได้มาพบน้องๆในวันนี้นะครับ สมาคมเพื่อนชุมชนของเราเนี่ยเกิดจากการรวมตัวของ5บริษัทหลักๆในกลุ่มที่มาบตาพุธนะครับ ก็คือมีกลุ่มปตท.นะครับ มี SCG ครับ บริษัท BLCP Power จำกัด กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย แล้วก็บริษัท Global Power Synergy หรือเรียกว่า GPSC นะครับ 5 บริษัทนี้ พวกเรามีความตั้งใจนะครับในการดูแลพัฒนาอุตสาหกรรมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมทั้งส่งเสริมคุณภาพชีวิตชุมชน โดย สมาคมเพื่อนชุมชนได้จัดกิจกรรมต่างๆ ภายในจังหวัดระยองอย่างต่อเนื่องนะครับ อาทิเช่น โครงการทุนด้านสาธารณสุขร่วมกับอบจ.ระยองนะครับ ทุนการศึกษาต่อเนื่องระดับชั้นปริญญาตรี หรือ ทุนการศึกษาอาชีวะเพื่อนชุมชนนะครับ โดย ทางนี้เนี่ยเราก็มีโครงการที่ทำต่อเนื่องมาก็คือโครงการทบทวนความรู้สู่รั้วมหาวิทยาลัยในวันนี้นะครับ หรืออีกโครงการหนึ่งคือโครงการเพื่อนชุมชนฟิวเจอร์ครับ โครงการเพื่อนชุมชนคนอาชีวะ หรือเรียกว่า CPA V Camp นะครับ และหนึ่งในกิจกรรมดังกล่าวที่เคยจัดในอดีตคือโครงการ พัฒนาศักยภาพครูแนะแนวครับ เป็นโครงการที่แนะแนวการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ โดยในโครงการนี้เป็นการจัดกิจกรรมที่มีการสื่อสารแบบเผชิญหน้าที่เรานั่งมาเจอหน้ากันอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างน้องๆกับพี่ๆนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดโครงการพัฒนาศักยภาพครูแนะแนวที่เราเคยจัดมานะครับ และก็เป็นการขยายการรับรู้ด้านการศึกษาของสมาคม พวกเราจึงจัดโครงการเพื่อนชุมชนเปิดประตูสู่อนาคต หรือเปิดโลกการเรียนรู้ก้าวสู่ทักษะแห่งอนาคต CPA Open House ในวันนี้นะครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 2 แล้ว เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการวางแผนการศึกษา การวางรากฐานการศึกษาอย่างมั่นคง ขยายโอกาส การเข้าถึงการวางแผน เส้นทางการศึกษา มองเห็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตนะครับ และตระหนักถึงความสำคัญของทักษะแห่งอนาคตที่เรียกว่า Future Skill เพื่อเตรียมความพร้อมการเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งนำมาสู่การเป็นข้อมูล เพื่อให้น้องๆเนี่ย สามารถพิจารณาด้านการศึกษาต่อในระดับชั้นมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับ วันนี้ในนามตัวแทนของสมาคมเพื่อนชุมชน พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเพื่อนชุมชนเปิดประตูสู่อนาคต หรือเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ก้าวสู่ทักษะแห่งอนาคต CPA Open House นี้นะครับจะเกิดประโยชน์สูงสุด แก่เยาวชนในการพัฒนาจังหวัดระยองอย่างแท้จริง เพื่อให้สมกับคำสโลแกนของเพื่อนชุมชนที่ว่าบ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืน ตามเจตนารมณ์และ ของสมาคมเพื่อนชุมชนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ และต้องบอกว่าวันนี้นะคะพี่ติ้วเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะนอกเหนือจากพี่ฟ้าทีมงานเนี่ยเราก็จะมีพี่ๆนะคะที่น่ารักนะคะวันนี้นะคะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วนะคะจากสมาคมเพื่อนชุมชนเดี๋ยวขอเสียงนะคะให้กับทุกท่านด้วยค่ะเชิญได้เลยค่ะ มาเลยมาเลย เชิญได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำเวลานิดนึงเนื่องจากว่าน้องๆก็มีกีฬาสีต่อนะคะมาแล้วเชิญได้เลยค่ะ
ป้าน้อง โรเทส ป้าน้อง ผมสีนี้เขาเลยให้เดินก่อน ก็ ป้าน้องอยู่กับสมาคมมาก็12 ปีได้เนาะตอนนั้นพวกเราอยู่ปไหนไม่รู้ ค่ะ ก็เป็นที่รู้จักกันเนาะป้าน้องเป็นตัวแทนของจากกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยนะคะ ที่อยู่ในสมาคมเพื่อนชุมชน เมื่อกี้พี่ติ้วพูดใครฟังบ้างว่ามีกี่บริษัท <laughs> เก่งมาก โอเค ต่อเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆพี่ชื่อชิสาธนมรมงคลนะคะทำงานสมาคมมาสักพักแล้ว แต่ประเด็นของวันนี้ก็คือการที่น้องๆได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้พี่อยากให้น้องเปิดโอกาส แล้วก็เปิดอนาคตให้ตัวเอง แล้วก็ไปรู้จักกับโครงการนี้จริง ๆ ว่ามันคืออะไร แล้วมีประโยชน์กับเรายังไงเผื่อเราจะได้เจอคณะสาขาใหม่ ๆ ที่เหมาะกับชีวิตและโลกของเราในอนาคตพี่อยากให้น้องอย่าลืมในวันที่ 6 นะคะ 6 ตุลาก็อย่าลืมกดสแกน QR code เดี๋ยวพี่เขาจะให้สแกนให้ดูเนาะแล้วก็เข้าไปดูข้างในนะคะ
ค่ะพี่พารณาพรแซ่แต้วัฒนาพงศ์นะคะชื่อเล่นชื่อพี่ติ๊บค่ะจริงๆเป็นศิษย์เก่าวัดป่านะ ค่ะแล้วก็ รุ่นพี่แต่ไม่บอกปีนะ เอาเป็นว่าพี่อยู่ตั้งแต่ตึกนี้ยังไม่ขึ้นเลย ก็ยินดีนะคะที่วันนี้ได้กลับมารั้วเหลืองเขียวอีกครั้งค่ะแล้วก็ เป็นโครงการเพื่อนชุมชนนะคะเป็นโครงการที่ดีนะอยากให้น้องๆนะคะเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันที่6ตุลาคมค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แบมนะคะ เขมิกาศรีเจริญวงศ์นะคะ ก็อยู่ที่สมาคมเพื่อนชุมชนนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะมาประชาสัมพันธ์ในส่วนของโครงการ เพื่อนชุมชนเปิดประตูสู่อนาคตนะคะ น้องๆคนไหนสนใจอยากเข้าคณะสาขาไหนก็รอติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่ไม่ได้มาเข้าร่วมในวันนี้นะคะ ก็ฝากน้องๆไปช่วยบอกต่อกันไปนะคะ ให้มาเข้าร่วมด้วยกันนะคะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่เนเน่นะคะการกมลสุขสิรินะคะก็เป็นตัวแทนจากบริษัทกลุ่มปตทเนาะก็จะมีพี่บุตรพี่เนเน่พี่แบมแล้วก็พี่ติ้วนะคะจากกลุ่มปตทเนาะก็วันนี้ก็ขอให้น้องๆตั้งใจนะคะที่จะรับความรู้ไปเนาะว่า ในวันที่ 6 ตุลาคมมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างแล้วก็อย่าลืมนะคะในระหว่างที่ฟังเนี่ย มีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะมีของรางวัลด้วยนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้พี่บุตรเลยค่ะ
ค่ะพี่บุตรนะคะ เคยเรียนวัดป่าเหมือนกันค่ะ ก็ขอ ได้ ก็ขอฝากรุ่นน้องทุกคนเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือกับทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้ตัดสินใจในการเลือกเข้ามหาวิทยาลัยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาล่ะ มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อฟ้ามีของรางวัลมาแจกให้นะคะ เรามีน้องตุ๊กตาตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวเล็กด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปเข้ากีฬาสีถูกไหม เรามาวอร์มร่างกายกันหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้ ใครที่บอกว่ามั่นใจกติกาเกมก่อนนะคะพี่อ้อยจะมีเพลงให้ แล้วก็เต้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่งของให้เพื่อน ตุ๊กตาหยุดอยู่ที่ใครตกรอบเข้าไปนะ ใครที่บอกว่าอยู่เป็นบนเวทีที่อย่างนี้คนสุดท้ายแล้วตัวใหญ่กลับบ้าน ห้องไหนมีตัวจี๊ดส่งมาหน่อย
ขอตัวแทนห้องละหนึ่งคนไปเลยพี่ปาปา
มา มา
ตัวแทนห้องละหนึ่งคนมาเลยจ้ะ
มาแล้ว
ตัวแทนห้องละหนึ่งคนมาเลย ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องหกห้องเจ็ดห้องแปดมาเร็ว
ใช่ค่ะ
มาเลยค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเพื่อนว่าตัวไหนจี๊ดมาเลย
มาแล้ วเขามาพร้อมชุดของเขาด้วย
เพื่อนว่าตัวไหนจี๊ดมาเลย
เฮ้ มา
มา ห้องนี้มาเร็วส่งมาเร็วห้องแปด
มา เรายืนเลย
ไป ไป
มา
ไป
หนุ่มหล่อ
เร็ว
สาวสวยยืนเรียงหน้ากระดานตรงนี้เลยลูกมา
มา เร็ว เร็ว
หรือห้องไหนมีมากกว่าคนหนึ่งก็มาได้
เร็ว มา ไม่มีใครอาสาเลยพี่อาสาเอง
มา ห้องไหนมีมากกว่าหนึ่งคนก็ส่งมาได้ นะคะ ตีกันไหมยัง
ห้องหกส่งยัง หกมายัง
ไป
หกมายังลูก
อันนี้
มา
ห้องไหน
ห้ามาสี่มาลูก มาสองคนก็ได้นะ มาแล้วโอเค
มา เดี๋ยวเราต้องไปกีฬาสีไงนะเราเป็นพี่ใหญ่นะเราเป็นพี่เขาเรียกอะไรวะตัวแกนตัวการนะ
ใช่ใช่เราต้อง
วอร์มร่างกายก่อน กติกาคือต้อง dance มันๆก่อนถึงจะส่งให้เพื่อน ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายคนเยอะแยะอ่ะแนะนำตัวชื่อเล่นพร้อมกับห้องให้พี่ฟังดังๆเลย
ดังๆด้วยเหรอครับ อ่า ชื่อชีสอยู่ห้อง6/3ครับ
6/3เสียงกรี๊ดให้เพื่อนได้เลยมา
ชื่อบีมอยู่6/1ค่ะ
6/1
ชื่อเป็นหนึ่งอยู่6/2ค่ะ
6/2โอ้ย
ชื่อ
คึกว่ะ
ชื่อโฮชิอยู่6/1ครับ
6ทับอะไรนะ6/6
ทับ7ครับชื่อโม
ทับ 7โอเค ถูกนะ
ชื่อเนมอยู่6/8ครับ
6/8
ชื่อเปาอยู่6/4ครับ
6/4ค่ะ
ชื่อนัทอยู่6/4ครับ
6/4เขาส่งกันมาเป็นคู่กัน ป้า เดี๋ยว ขอ dance มันๆ <laughs> ขอ dance มันๆก่อนส่งนะคะถ้าพร้อมแล้วเพลงมา แค่ ป้า ย่อ ฮะ อ่ะ ส่งด้วย ส่งด้วย <laughs> โอ้โห ยังไง ยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชอบชอบ ป่ะ เดินด้วยเดินด้วย เน่ ส่งปากให้เพื่อนทางนั้นก็ได้ ย่อ ฮะ ไป โอเค ขอบคุณค่ะ รับสเปรย์กลับบ้านไป อ่ะเพลงมาต่อค่ะ ส่งต่อไปเลย ไปเลยค่ะ โย่ <laughs> ส่งไปส่งไป ฮะ โย่ โอเคขอบคุณมากค่ะ รับของรางวัลโอเค ต่อไป โย่ เน่ โอ้ย โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ใครเอ่ย ใครก่อนสองคนนี้ โอเค ไป ขอบคุณมากค่ะ อ่ะเพลงมา dance ด้วย dance ด้วย โอเค <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเอาของรางวัลไป ขอบคุณมากค่ะ สองคนนี้จะมีรางวัลได้ปลอบใจตุ๊กตาสองตัว แล้วก็ตัวใหญ่อีกตัว อ่า เราไป dance ขอ dance ก่อนส่งนะ ต้องเต้นก่อนส่งนะ สองคนสุดท้ายแล้ว ขอมันมัน ขอมันมัน
เดี๋ยว รองชนะเลิศแล้วก็รางวัลชนะเลิศจะเป็นทางพี่ๆนะคะ เป็นผู้มอบเนาะ
เออ
เป็นพี่อะไรดีพี่อะไรดี
เออ
พี่ติวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมีผู้ใหญ่มามอบเดี๋ยวมีผู้ใหญ่มามอบ
โอเค เชิญได้เลยค่ะ มานะคะเดี๋ยวให้ทีมงานของเราเป็นคนมอบยืนไว้ก่อนลูก เชิญได้เลยค่ะ ตัวเล็กค่ะตัวเล็กค่ะ โอเคเชิญได้เลยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ โอเค มอบได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะปรบมือ โอ้โห ยังไงคุณแม่ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ รับกลับบ้านไปนะคะอ่ะเกมอีกหนึ่งเกมแล้วกันลูกบอลลูกบอลลูกบอล เดี๋ยวเราจะส่งลูกบอลไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็หยุดลงที่ใครเนี่ยให้ยืนขึ้น นะคะเพราะว่าเราจะมีคำถามไม่ยากเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจด้วยคำถามง่ายๆอย่างเช่นจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ศิลปินที่มาร่วมงานชื่ออะไรเวลากี่โมงนะ ตอบได้ปุ๊บ เดี๋ยวแจกไปเลยเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ จะส่งไปทางไหนก็ได้นะ ห้ามโยนนะคะจะส่งหน้าส่งหลังส่งตรงกลางได้หมดเลย มา ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา ส่งไปเลยเราส่งได้หมดไม่ใช่ห้องเราเราก็ส่งได้ไป โรงเรียนส่งเรียบร้อยนะ <laughs> ส่งแบบน่ารัก จะไปซ้ายไปขวาได้หมดเลยค่ะมา ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย ไปหน้าหน่อยไปหน้าหน่อยหยุดลงที่ใครต้องยืนนะต้องส่งไวๆหยุดลงที่ใครต้องยืนค่ะโยนไป ยืน <laughs> ยืนได้เลยสองคนยืนได้เลยค่ะ เดี๋ยวแจกของรางวัลให้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อ่ะ คำถามเดี๋ยวใครตอบได้ จะตอบคำถามแรกก็ยกมือก่อนได้เลยนะคะพี่ฟ้าถามว่า เดี๋ยวขอไปก่อนนะคะ ถามว่า งาน นะคะของเราเนี่ยจัดใน วันที่เท่าไหร่ค่ะ ใครจะตอบคะ ก่อนได้เลย
6 ตุลาครับ
6 ตุลาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ขอบคุณนะคะ คำถามต่อไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ ถามว่า 6 ตุลา จัดเวลากี่โมงค่ะ กี่โมงคะ ติ๊กตอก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 3 ทุ่มหรือเปล่า
บ่ายโมงค่ะบ่ายโมง
กี่โมงนะคะ
บ่ายโมง
บ่ายโมงถูกต้องค่ะ เย้ ส่งต่อไปเลย ขออีกหนึ่งรอบค่ะ โยก ไป จะส่งทางซ้ายทางขวาได้หมดเลยค่ะส่งเร็ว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  หยุดลงที่ใครหยุดลงที่ใคร ไปเลย ไปได้เลยค่ะโอเค อ่ะ เราอีกแล้วตัวจี๊ดยืน เรานี่ช่างบอกอ่ะโอ้โหยืนได้เลยค่ะ มา คนหน้าก่อน คนหน้าก่อน ถามว่าแนะแนวการเรียนจากมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ยนะคะเราก็จะมีรุ่นพี่หลากหลายคณะหลากหลายมหาวิทยาลัยเยอะมากมีวิทยากรร่วมงานด้วยนะคะ มีสองคนที่มาร่วมงานกับเรา ขอหนึ่งในนั้นคือใครบ้างที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ <laughs> ใครคะคนแรก พี่โอมพี่โอมเนี่ยเขาเป็นใครคะ
นักร้อง
วงอะไรคะ
ค็อกเทล
เก่งมากตบมือ แจกของรางวัล มา นอกจากพี่โอมแล้วเราก็จะมีเป็นพี่เอ็มจิรยาด้วยนะคะที่จะมาช่วยสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับน้องๆแล้วก็เป็น guideline ในเรื่องของการวางแผนได้แบบว่าดีมากๆอ่ะ นี่ค่ะมา คำถามของเราง่ายๆเลยถามว่า โตขึ้นนะคะที่กำลังอยู่ม.6 แล้วตอนนี้อยากจะเรียนค่ะ สาขาอะไรคณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรคะ
การ
มีอะไรดีคะที่คิดไว้คร่าวๆ
การพ่นไฟครับ
อะไรนะ เป็นนักพ่นไฟเหรอ
ผมเป็นมังกร
อะไรนะ
ผมเป็นมังกรครับ
เป็นมังกรอ่ะเธอเป็นมังกรแล้วเธอเป็นมังกรเธอเป็นอะไรอีก <laughs> เอาขอมหาวิทยาลัยหนึ่งมหาวิทยาลัยที่ชอบค่ะ
เอาอะไรบ้างนะครับ
มหาวิทยาลัยที่ชอบที่อยากจะเข้าคือมหาวิทยาลัยอะไรคะ
ธรรมศาสตร์ครับ
ธรรมศาสตร์คณะที่อยากเรียนค่ะ
คณะบริหารธุรกิจครับ
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้ แจกของรางวัลโอเคค่ะ ทีนี้ ท้ายสุดแล้วอย่างที่บอกนะคะวันนั้นอาจจะติดกีฬาสีไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเราก็จะมี YouTube ย้อนหลังให้น้องได้เข้าไปชมกันด้วย มี Facebook ให้น้องได้เข้าไปติดตามผลงานด้วย และใครที่บอกว่ามีคำถามนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนคณะการใช้ชีวิตปัจจัยต่างๆเกี่ยวกับการเลือกเรียนนะคะเกี่ยวกับการแนะนำการเรียนจากมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยก็ให้สแกน QR code ไว้ก่อนนะคะสามารถเข้าไปถามได้ และตอนนี้ให้น้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะ แล้วก็สแกนการลงทะเบียนก่อนได้เลยค่ะมา อยากให้น้องสแกนไว้ก่อนลงทะเบียนทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยว โทรศัพท์พี่อภาก็จะมีเด้งขึ้นมาเลยว่าใครที่ ได้ลงทะเบียนไปที่เรียบร้อยแล้วบ้างนะคะ เชิญได้เลย มาร่วมกันค้นหาอาชีพที่ใช่ค่ะคณะที่ชอบไปพร้อมๆกันนะคะ